ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกกทักทาย เอฟ ซี อันพิทาราเลยคิดถึงของช่องยายบลคนโคราชแอนโรนี่สวีเดนสุขุสุขคนเด้อจ้ะ มาค่ะพี่น้อง กินตำมะฮุ่งบัน กินตำมะฮุ่งน้ำกัน มือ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 ใส่มือนี่มันจังเขาสิบ่ มันจังสิได้อรรถรสในการกิน ยายบลบ่ไปน้ำพ่อใหญ่พี่น้อง บ่ไปน้ำพ่อใหญ่ นอน ไปเฮ็ดสวนขึ้นมาแล้ว มานอนหลับ วันนี้พ่อใหญ่เราสิไปขับรถเราก็เลยเอิ้น อยู่ไปน้ำจันบ่ซั่น รู้สึกอยู่สินอนอยู่นี่ บ่ไปพี่น้องมันบ่สวง มันขึ้นมาเด็ก ที่ซุ่มหาซุ่ม บ่ได้กินกับบ่สวงนะ ตำบักหุ่ง ตำอีกเทื่อนึงก็เบิดดอก ตำบักหุ่งง่ายมากเลยมันน้อยนึง เมื่อเช้าพ่อใหญ่ไปซื้อ น้ำมันพืชให้เอามาผัด ผัดหมูใส่ผัก ก็เลยให้เราซื้อบักแตงมาให้น้ำเราก็ซื้อแตงมาให้สองหน่วยยาวๆ ตำกินกับปลาแซลมอนตำใส่ปลาแซลมอนให้น้อง แตงแซ่บ สด ตำสด กุ้ง สี่โมงแลงอยู่สวีเดน บ้านเฮาก็สิ ห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มบ้านเฮาสิประมาณห้าทุ่ม หลังนั้นก็เฮ็ดกินแล้วพี่น้อง ดูใจก็กินคือเก่าหรอกของมัก ผักก็กำลังเพาะกำลังปลูก บ่โดนบ่โดนก็ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย บ่โดนก็ได้กิน ปีกายเยบนมาก ปลูกกินเองก็ได้กินจนว่ากินบ่เบิด ได้ไปฝากหมู่ฝากพวก นอนหลับดี ดีพี่น้อง ตื่นขึ้นมาคราวเดียว หิวนอนม่อยม่อยเฮืออากาศมันเย็นบ่จัก กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วอากาศเย็นบ่จักพี่น้องหิวนอนม่อยม่อย นอนหลับดมลงหัวลงหัวลงหัวลงหลับ มื้อเช้าคุยกับยายจบ คุยกันข้าวบอนนอนตื่นขึ้นมาคุยกันข้าวบอนนอน พากันเว้าเรื่องว่า อยากเห็นป่าผักเสี้ยนฝรั่ง อยากเห็นป่าผักเทียมฝรั่งโอ้มผักเทียมป่า แต่ว่านี่เจิมกับบ่มีเลย แต่ว่าเห็ดว่าหยัง น้ำออกออกหลายแต่ว่า ผัก ผักเสียนฝรั่งกับผัก หอมหยังก็กระเทียมป่านบ่มี คุยกันอยู่ พี่หอมเนาะว่า คือบ่เอารูป กอบเอารูปผักเสียน กระเทียมป่า ให้พ่อใหญ่ละเบิ่ง แล้วจะสิฮู้ตัวว่า ทั้งผู้ใดทั้งป่าใดมันมี ให้ละเบิ่งแล้วแล้วก็บ่ฮู้ ว่าทำบ่เคยกินบ่เคยเห็น ก็ไปหาเก็บทองมันสิตายเบื่อแล้วป่ะซื้อกินเอาแล้วป่ะ อยากก็ไปซื้อกินเอากัน ซื้อกินใส่หรอ แล้วว่าเราบ่ฮู้จักคือกัน บ่เคยกิน กุ้งมาโตจอย กุ้งเขาหนึ่งแล้ว เอามาอุ่นเอาอีกมันก็เละแวบต้องปีก โอ้ยเผ็ด ตำมือใดก็ว่าสิบ่ให้เผ็ดก็เผ็ดคือเอา ตำไม่เผ็ดกินมาเบิดเสียดายเลยพี่น้อง ของมันแพง อยู่บ้านเฮากินมาเบิดทิ่มแล้วมื้อละ ตาบกหุ่ง สาขนมเส้น มันอยู่นี่บ่ได้อะ จะได้ มันของมันแพงก็เสียดายพี่น้อง ตักข้าวมันมากิน อยู่บ้านเพิ่นก็ เงียบ เงียบเงียบพี่น้อง ลงคนกับว่ายาย พาเขาในเมืองแน่ค่ะ เจ้าบ่บ่รู้ในเมืองอยู่บ้านใด เพิ่นก็ เดี๋ยวตะบอยสต็อกโฮมหั่นติ มันยายบนไปเที่ยวพุ่นติ สต็อกโฮมมันยายบนลงเครื่อง มันยายบนไปนอนโรงแรม อยู่สต็อกโฮมติ นี่แต่บอยกับมันไปเที่ยวสวนสนุก สวนสนุกสวนสัตว์ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปอยู่ คนยายพาไปเที่ยวเนาะ ตอนนี้เราก็ส่วนอยู่อะ มีเวลาไปบ่อยู่อยากไปบ่ โอ้ยอยู่บนว่าไปคันไปเห็นมาแล้วคันไปมาแล้วก็ ก็บ่อยากไปพี่น้องคันไปไปบนไม้กับใครแน่ บนไม้กับบนไหนหรอ ทะเลสาบ พาขามเดนมาร์กไปแล้ว สวนสัตว์ก็ไปแล้ว สวนสนุกก็ไปแล้ว ห้างก็คือยัง บ่ทันได้เข้าแต่ห้างในสต็อกโฮมห้างกับน้ำมันนี่ก็ไปเบิดแล้วห้างว่าห้างใหญ่ๆก็ได้ยังสิไปซื้ออีหยัง ของแบรนด์เนมก็บ่กล้าซื้อ บ่กล้าซื้อเพราะมันบ่จำเป็นกับชีวิตเรา เก็บเงินไว้ถ้าใช้อย่างอื่นดีกว่า จำเป็นอย่างอื่นดีกว่า ลุงก็ว่า มาบ่ไปเที่ยวห้างบ่ไปซื้อของแบรนด์เนมบ่ เข้าในเมือง นั่งแต่รถขยะ ไปเป็นหมู่พ่อใหญ่เฮ็ดงานก็สิ เราก็ยังสิมีกำลังใจมีหมู่ตัวเนาะพี่น้อง ไปเที่ยวในเมืองก็สิไปเที่ยวบ่อนใดไปเที่ยวเอาอีหยัง เบิดไว้เที่ยวเข้าแล้ว ไปลงคนเพิ่นว่า บางเม่นเพิ่นว่า อยากติยังแต่งตัว อยากให้ใส่เสื้อ ให้มันเข้าสไตล์กับวัยตัวเองให้มันดูดี ให้มันดูดีสมกับเป็นเมียฝรั่งหน่อยเพิ่นว่า ตีว่ายายบลใส่เสื้อผ้าเชยใส่เสื้อผ้าบ่ มีสไตล์ บ่สมเป็นเมียฝรั่ง เฮ็ดให้มันสมเป็นเมียฝรั่งได้ปะ โอ้ยฝรั่งกับคนคือกันนี่ล่ะ ฝรั่งก็บ่ได้เป็นเทวดา แฮงฝรั่งจังพะเยรู้นี่แล้วแฮงบ่ แล้วแฮงบ่กระตือรือร้นนะการแต่งตัว ขอให้ในกระเป๋าในบัญชีมีเงินบ่อืม ก็นั่นล่ะ ยามเดือดร้อนก็มีเงินบ่นั่นน่ะ เขาบ่ได้ไปเข้าสังคม ไฮโซโก้หรู เดินเลือเฟ้อเฟกหรูหราหมาเห่าอหย่างน้อพี่น้องเอ้ย ยายบลกับคนบ้านบ้าน บ้านบ้านจนว่า สะลือพุ่นล่ะ คันสิมาตีการแต่งตัวคันสิมาตีการออกสังคม ยายบลยอมให้ตีพี่น้อง ยายบลบ่มัก บ่มักเข้าสังคม สังคมฝรั่ง มันบ่แม่นมันบ่แม่นนั่นสังคมของเฮา มันบ่แม่นประเพณี วิถีของเฮาพี่น้อง เราพ่อใหญ่เดถามว่าพ่อใหญ่เราอยากเข้าสังคมบ่ เราก็อยู่ของเราสิได้ล่ะ ก็บ่รู้กัน ตามที่อยู่นำเล่ามากแล้วก็ เฮ็ดงาน ไปหาลูกหาเต้าครอบครัวแล้วเนี่ย อืม หวานหวาน แครอทหวาน น้อยเดียวก็สิบ่เบิดอีก นั่งแต่ขนมเส้นนี่ เดี๋ยวมาหุ้งไปละ เอาให้นี่พี่น้องเราบนเล่มอยู่คนนี้หรอก จะด่าไหม